เอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่จ่าแฮกมงมาโอ้โหมงดีนะครับ เอาเปิด เอายก เอาเจ้าสองยกไปอยู่ที่เจ้าไอ้กระทืบไปเอาจ่าแฮกยังได้อยู่เอามง เอาเปิด เอาเปิด เอายก กระทืบไปเรียบร้อย เอาเสือเอาเปิด เอายกอยู่ที่จ่าแฮกเขียวมาโอ้ เอาเปิด เอายก เอาเปิด เอายก กระทืบไปเรียบร้อย เอา จ่าแฮกเอายกเข้ามายกไม่เข้าเอามวงมาเปิดหนึ่ง ยกสองกระทืบไปเรียบร้อย สามต่อหกนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสอง เอา เขียวไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห ไล่มาแล้วครับเป็นสี่ต่อหก เอาเปิดยก เอามงมาโดนเกี่ยวเอาแล้วเจ้าสองยกเข้าไปเจ้า เอาจ่ายแฮกเปิดเข้าป่าเข้าดงเอาวิ่ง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  เอาเรียบร้อย เอา เขียวไปเรียบร้อย หกต่อหกนะครับ เอาเจ้าสองเสือไปเอาจ่ายแฮกเปิดหนึ่ง ยกสองเอาม่วงมาเรียบร้อย หกต่อหกนะครับเอาเปิด เอายก เขียวไปเรียบร้อย หกต่อหกนะครับ เอาจ่ายแฮกเปิดหนึ่งยกสอง เอาม่วงมาโอ้โห หกต่อหกนะครับ เปิดเอา เจ้าไอเปิดแตกนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว เยี่ยมเลย
เฉียวมาโอ้โห เอาเปิดหนึ่งยกเข้าไป เอามองไปโอ้โหโดนเข่าเจ้าสอง เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ แปดต่อเจ็ด
มาดิตะกร้อ
เอาเสือมาเอาจ่าแฮกเปิดหนึ่ง ยกเข้าไป เอามงเรียบร้อย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เก้าต่อเจ็ดนะครับ เอาเสือมาเอาจ่าแฮกเปิด เอายก เอามงไปเอาโดนเกี่ยวเอาเจ้าสองยกมาโอ้ย เอาเปิดหนึ่งเอายกเขียวมาเรียบร้อยเจ็ดต่อเก้านะครับ เก้าต่อเจ็ด เอาเปิดหนึ่งยกสองเขียวมาเรียบร้อย เจ็ดต่อเก้านะครับ เอาละครับไล่มานะครับเป็นแปดต่อเก้า เอาเปิดหนึ่ง เอายก เก้าต่อแปดนะครับ เปิดหนึ่งเอายกเข้ามา แปดต่อสิบ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอามงไปโอ้ย สิบต่อแปด คู่นี้ก็คู่นอกรายการนะครับนอกในรวมกันก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเขียวมาเอาโดนหัวเสียแหกเอายกเข้าไป เอามงเอาเปิด เขียวมาเรียบร้อยโอ้โห เอาเปิดหนึ่งเอายก เอามงไปโดยเกี่ยวออกหลังสนามนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกหัวเข้ามาเขียวมาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งโอ้โหยังได้อยู่นะครับ เอาโอ้ เกือบไม่ข้ามนะครับจ่าแฮก สิบต่อแปด เอาเปิดหนึ่ง เอายกเขียวมาเอาจ่าแฮก เอาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาจ่าแฮกเปิด เอาแล้วอยู่ที่เจ้า เอาเรียบร้อยเอาครับไล่มาแล้วครับเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดครับ เอาเปิดหนึ่งโยกเข้าไปเอายกห่างเอาหมวงไปโดนเกี่ยวเอาแล้ว เอายกเข้ามา เอาหมวงยอดโอ้โห เอาละครับไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดนะครับสนุกนะครับ เอาเปิดหนึ่ง โยกเข้าไป สิบเอ็ดต่อสิบนะครับเอาเตะต่อนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก เอา เอาแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ
แต้มเดียวเกมสิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบเกมไม่เกมนะครับ เอา จบเกมนะครับ จ่าแฮกเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบนะครับ